สวัสดีครับ ท่านผู้ชมคลิปทุกคนนะครับ วันนี้ บ่าวทัศน์หรือนิทัศน์สุวรรณวงศ์เจ้าของสวนฝรั่งกิมจูนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดู กระดาษที่ใช้ห่อฝรั่งนะฮะถ้าใช้กระดาษผิด ชีวิตการห่อฝรั่งจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะมา แนะนำกระดาษการห่อกระดาษห่อฝรั่งกันนะครับว่า กระดาษที่ผมจะเปรียบเทียบเนี่ยคือมีสองแบบนะฮะ กระดาษหนังสือพิมพ์และก็กระดาษ เอ สี่ ที่ใช้ปริ้น งานปริ้นอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ได้ทดสอบ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับ ก็ นี่คือกระดาษ ขาวปกติที่ใช้ ที่ใช้ ปริ้นงานทั่วไปนะฮะตามสำนักงานหรือใช้ ในการทำเอกสารอะไรต่างๆนะฮะ ก็ พอมาใช้ประโยชน์นะฮะเห็นไหมฮะ มันจะลุ่ยแล้วมันจะ พอโดนน้ำนะฮะมันจะหลุดมันจะขาด มันจะขาดแม็กที่แม็กไว้มันจะขาดทันทีเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียของการใช้กระดาษนะฮะมันจะไม่ทน นะครับเห็นไหมฮะ ฉีกออกหมดเลยฮะ นี่คือข้อเสียของการใช้กระดาษ เอ สี่ นะฮะ เนี่ยฮะเป็นกระดาษปริ้นงานพวกนี้นะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับใช้มาก็เสีย เวลาเปล่าๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาไล่แม็กใหม่กันหมดเลยอันนี้คือมาทดสอบดูนะฮะให้พี่น้องชาวสวน ฝรั่งนะฮะได้ได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะอย่างยูฮะมันลุ่ยออกมาหมดเลยขาดหมดเลยฮะพอถูกฝนครั้งเดียวเอง นะครับถูกฝนครั้งเดียวเองก็ลุ่ยหมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็แนะนำนะฮะไม่ให้ใช้นะครับกระดาษอย่างนี้กระดาษ เอ สี่ ของเรานะฮะ ไม่ให้ใช้นะครับ แล้วเราจะไปเทียบกับกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เรา สั่งมาแล้วก็ใช้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเทียบไม่เห็นแล้วนะครับว่ากระดาษที่ห่อเนี่ยคือกระดาษ เอ สี่ ดับเบิล เอ อะไรต่างๆนี่ใช้ไม่ได้นะครับ มันลุ่ยเลยเห็นไหมฮะ รูแม็กก็ขาดเห็นไหมฮะมันเป็นโหวไปเลยฮะมันขาดไปเลยอันนี้ก็หายไปเลยฮะ ขาดไปเลยนะฮะ นะครับ อันนี้ก็มาแม็กซ่อมแซมใหม่นะฮะ แล้วเรามาเทียบกับหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ข้อดีนะฮะ เห็นไหมฮะพอถึงน้ำปุ๊บเหมือนจะเป็นอัตโนมัตินะมันห่อเข้ากับลูกทันทีเลย นะครับเห็นไหมครับ ไม่ลุ่ยไม่ย่นไม่ขาดนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือข้อดีของหนังสือพิมพ์นะครับที่ใช้ห่อ อ่า มันก็จะ ทนต่อแดดต่อน้ำนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะยังคงสภาพดี นะฮะพอแห้งก็หรือว่านี่ก็กลับมารียูสใช้ได้อีกนะครับนี่ ตัวที่เป็นกระดาษเนื้อหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์เป็นของไทยก็ได้ฮะ ของไทยก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนี่ฮะเห็นไหมมันจะไม่ขาดมันจะไม่ลุ่ยนะฮะนี่ก็คือจะห่อลงกับลูกพอดีพอลูกโตขึ้นโตขึ้นมันก็ขยายตามลูกนะครับ อันนี้คือข้อดีของการ มาแนะนำเรื่องการ ใช้กระดาษห่อฝรั่งนะครับ เป็นไปได้ไม่ไม่แนะนำให้ใช้กระดาษ เอ สี่ นะฮะ ดับเบิล เอ หรืออะไรต่างๆนะครับ ให้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับนี่ฮะ นี่นะฮะอ่า นี่นะครับก็คลิปนี้ก็มาแนะนำเรื่องกระดาษห่อฝรั่งนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากทุกคนเข้ามากดติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ กด ถูกใจนะครับใน Facebook นะฮะเพจสวนฝรั่ง กิมจูนะครับวันนี้ก็นิทัศน์สวนวงศ์เจ้าของสวนฝรั่งลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ